สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ thaiforexschool ดอท คอม เว็บไซต์ของนักลงทุนยุคใหม่ Thai Forex School Daily Outlook Analysis ครับ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ประจำวันที่ สอง เดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ขณะนี้ เอ่อ เวลา สิบโมงเช้านะครับ การวิเคราะห์ครั้งนี้เนี่ยสนับสนุนโดย โบรกเกอร์ เอฟ บี เอส นะครับ สำหรับโบรกเกอร์นี้ลองเข้าไปใช้กันดูหรือยังครับ ตอนนี้นะครับเป็นโบรกเกอร์สนับสนุนหลักของ Thai Forex School นะครับ ซึ่งเราได้คัดสรรเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านต่างๆนะครับความด้านทางด้านน่าเชื่อถือนะฮะ ทางด้าน spread นะครับ การโอนเงินเข้าออกนะครับ โปรโมชั่นต่างๆนะครับ ก็เอามาแนะนำให้กับ ทุกท่านนะครับ ให้ลองไปใช้ดูกันได้นะครับสำหรับ เอฟ บี เอส ครับผม ก็ ตอนนี้นะครับ เมื่อวานนะครับ ก็ถือว่าน่าตกใจเลยทีเดียวนะครับ ข่าวของเมื่อวานเนี่ยนะฮะ ก็คือซิกว่าลงประมาณโซนนี้นะครับ ก็ก็ลงไปลงลงไปนิดเดียวเองนะ แล้วก็ขึ้นไปต่อนะฮะ แล้วก็มีผมในกรณีของผม เอ่อถ้าเซลล์สวนตรงนี้นะครับ ลงมาแต่มาดูแท่งหนึ่งชั่วโมงนะฮะ อาจจะปิดหนีกันแทบไม่ทันเลยนะครับ เมื่อวานตอน เอ่อ เมื่อวานดินเนอร์ปิ๊บมาสเตอร์นะฮะ <laughs> หนีกันแทบไม่ทันนะฮะ ก็ลองมาดูลองมาดูข่าวกันนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะ ข้อมูลจากสหรัฐครับ ยังคงสนับสนุนความเชื่อมั่นในตลาดดัชนีผู้บริโภคจากสถาบัน ดัชนีการผลิตนะครับ ขอโทษทีนะครับ ดัชนีการผลิตจากสถาบัน จัดการด้านอุปทานครับ รายงานว่ากิจการทางเศรษฐกิจ ในภาคผลิตของสหรัฐในเดือนมิถุนายนนะครับ ขยายตัวอยู่ที่ ห้าสิบจุดเก้า นะครับ จาก สี่สิบ นะครับ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ โดยดัชนีที่สูงกว่า ห้าสิบ นะครับ แสดงให้เห็นว่าสหรัฐเนี่ยมีการขยายตัวทาง เศรษฐกิจนะครับ ดัชนีการใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะครับมากกว่าที่คาดการไว้นะครับ อ๋อ ก็มีการใช้จ่ายเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ก็คือ ห้าสิบสองจุดห้า นะครับ มูลค่ารวมของการใช้จ่าย ในการ ในก่อ มูลค่ารวมในการก่อสร้างนะครับ เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤษภาคมครับ ข้อมูลจากโซนยูโรครับ ดัชนีการจัดการฝ่ายจัดซื้อภาคผลิตนะครับ ปรับตัวขึ้นเล็กน้อยนะครับ สี่สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมิถุนายนครับ ดัชนีผู้บริโภคนะครับ เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ในเดือนมิถุนายน แล้วก็อัตราการว่างงานขยับตัวสูงขึ้น สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤษภาคมครับ ข้อมูลจากสวิตครับ ดัชนี ฝ่ายจัดการจัดซื้อนะครับ ปรับตัวลดลง ห้าสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมิถุนายนนะครับ สำหรับข่าวเด่นในวันนี้ก็จะมีบ่ายสองโมงนะครับ การว่างงานของสเปนนะครับ แล้วก็มีรอบสามทุ่มครับ ปริมาณการสั่งซื้อสินค้าจากโรงงานนะครับ แล้วก็ทุ่ม ห้าทุ่มครึ่งนะครับ ประธานเฟดสาขานิวยอร์กนะครับ ก็ออกจะมาพูดเกี่ยวกับเงื่อนไขทางเศรษฐกิจในระดับภูมิภาคแล้วก็ระดับชาตินะครับ ก็รอดูนะครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงต่อไป แต่เมื่อวานตอนสี่ทุ่มเนี่ย ที่จำได้ไม่มีไม่มีข่าวนะ แล้วก็พุ่งขึ้นไปก่อนนะครับ ลองรอดูนะครับว่าวันนี้จะเป็นยังไง มาดูทางด้านภาวะตลาดกันนะครับ เมื่อวานถึงกับบางอ้อนะฮะ pip step นะครับ มาลากให้ดู เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับ อ๋อ นะครับ มันลงมาชน trend line ข้างล่างนะครับ trend line ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดิดขึ้นไปนะฮะ อันนี้ จาก time frame day นะครับ ก็ลองมาดูกันนะครับ วันนี้ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ตอนนี้ราคามาหยุดที่ตำแหน่ง หนึ่งจุดสามศูนย์ห้าเก้า นะครับ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ mark ไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ก็คือ เรามาดูกันครับว่า จะสามารถทะลุนะครับ หางตรงนี้ได้หรือไม่นะครับ หางน่าจะประมาณของวันจันทร์นะ จะ จะทะลุไปได้หรือไม่นะ เอ้ย วันนี้วันอะไรอ่ะ วัน <laughs> วันอังคารอ่ะ หางของวันศุกร์นะฮะ ขอโทษที ว่า ว่าจะทะลุหางของวันศุกร์ไปได้หรือไม่นะครับ ตรงนี้เนี่ย ต้องมาเจาะดูใน time frame เล็กๆนะครับ แต่แนวโน้มรวมเนี่ย ลอง ถ้าไม่แน่ใจก็ลองเทรดตามกรอบสั้นๆนี้ไปก่อนนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ มันอยู่ใน channel ก็คือ สีแดงเนี่ยครับ rectangle สีแดงนี้นะ ไม่ติด ประมาณนี้ครับ ถ้าดูจาก time frame สี่ชั่วโมงนะครับ เหมือนจะพยายามนะครับผ่าน อาจจะรอดูข่าวใน ในช่วงของปลายสัปดาห์ก็ได้นะครับ เพราะว่าข่าวปลายสัปดาห์ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับ ถ้าเทรดตาม channel นะครับ มันก็คือตรงนี้เนี่ยมาชนนะครับ มาชน channel ข้างบน ข้างบนนี้ก่อนนะครับ ถ้าใครนะครับ ถ้าใครจะพิจารณานะครับ จะ sell นะครับ ตรงนี้เนี่ย ลองมาดูใน time frame เล็กๆนะครับ อย่างถ้าใครจะ sell นะครับ ก็อาจจะรอให้ราคาเนี่ยขึ้นมาทะลุ เอ่อ มาแตะตรงนี้ก่อนนะครับ เจ็ดสิบแปดจุดหก นี่ก่อนนะครับ ในกรณีขา sell นะฮะ รอดูสัญญาณราคานะครับ แล้วก็ sell ลงมาก่อน อาจจะเก็บสั้นๆนะครับ ประมาณนี้ครับ แต่ว่าเนี่ยครับจะเป็นแนวต้านตรงนี้นะครับ จะเป็นจุด จุดวัดกันนะฮะ แต่ในกรณีถ้าใครนะครับ ถ้าใครจะบายนะครับ ก็รอดูสัญญาณนะครับ ว่าจะมีการทะลุไปได้หรือไม่นะครับ ถ้ามีการทะลุนะครับ อาจจะปล่อยราคาขึ้นไปก่อน แล้วก็กลับมาทดสอบอีกครั้งครับ พอจากนั้นเนี่ยก็บายขึ้นไปนะครับ เป้าหมายก็คือโซนนี้ก่อนนะครับ หนึ่งร้อย ยี่สิบเจ็ด นะครับ โซน Divergence ก่อนนะครับ ก็จะอยู่ในประมาณ ถ้าของอาทิตย์ที่แล้วนะครับ เอาประมาณโซนนี้ก่อนนะครับ ถ้าถึงแล้วก็อีกเป้าหมายหนึ่งก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ มันจะอยู่ในโซนของอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ที่ ที่เป็นหางของอาทิตย์ที่แล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ลองเทรดตาม channel นี้ก่อนนะครับ แต่ถ้าถ้า sell นะฮะ ถ้าดูจาก สี่ ชั่วโมงนะครับ อาจจะลงมาปิดตรงนี้นะครับ ก็คือข้างล่างนี้ ลองลากดูนะครับ จาก swing low นะ เทียบ swing low นะครับ ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ กว่า pip นะฮะ ประมาณนี้ครับ โซน ยี่สิบสามเนี่ย ยี่สิบสามจุดหก ตรงนี้นะ เดี๋ยวเรามาดู time frame สิบห้า นาทีกันบ้างนะครับ ว่าว่าจะหา channel ในการเทรดยังไงดี ตรงนี้ราคาช่วงเช้าลงมาค่อนข้างเยอะนะฮะ ผมเห็น swing low swing high ตรงนี้ลองลองลากดูก่อนนะฮะ เอ๊ะ หรือว่าจะเป็น swing low เนาะ อ่า ลองดู swing low น่าจะชันไปนะฮะ น่าจะมีความชันที่มากไป ก็จะได้เป็นประมาณ swing high นะครับ เอาเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้ Fibo ลากนะครับจาก อ่า ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าราคาณตำแหน่งตำแหน่งนี้เนี่ยครับ กำลังขึ้นอยู่ในโซน retracement นะครับ ตรงนี้ เนี่ยครับ อาจจะรอราคานะครับ ขึ้นมาให้สุดตรงนี้ก่อนครับ มันจะอยู่ในช่วงของโซน divergence แล้วดูสัญญาณกับตัวนะครับ ว่ามีสัญญาณกลับตัวหรือไม่นะฮะ ถ้ามีสัญญาณกลับตัวก็ sell ลงมานะครับ ตำแหน่งแรกที่ปิดก็คือโซน low ก่อนนะครับ ถ้าทะลุ low ไปได้นะครับ ก็คือข้างล่างนี้นะฮะ แต่ว่าในกรณีที่มีการ strong move เป็น strong bar ขึ้นไปนะฮะ ก็คือรอดูสัญญาณนะครับ แล้วก็มาปิดที่ ตรงนี้ครับ เป้าหมายแรกนะครับ อาจจะสั้นหน่อยนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ แต่ถ้ามีข่าวแรงจริงๆเนี่ย ราคาอาจจะไปถึง สองร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งจะ เอ่อ เห็นเป็นขาขาขึ้นนะครับ เป็น uptrend ที่ชัดเจนนะครับ ถ้า ถ้ามองจากสี่ชั่วโมงเนี่ย ก็จะทะลุขึ้นมาถึงข้างบนนี้เลยนะครับ ทะลุขึ้นมาถึงข้างบนเลยนะฮะ ถ้า time frame day ก็จะมาปิดตรงนี้เลยนะ ก็ให้เปลี่ยนมุมมองได้เลยนะครับ ว่าอาจจะเป็นการ เอ่อ อาจจะเป็น uptrend นะครับ อาจจะเป็น uptrend ได้นะ ในช่วงของสัปดาห์นี้ต้องติดตามนะ เพราะว่าข่าวค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็แนะนำให้เก็บสั้นๆไปก่อนนะ เพราะว่าตลาดแนวโน้มใน ในช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยค่อนข้างคาดการณ์ยากนะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะฮะ วันพรุ่งนี้ครับ วันนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ